สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะไปฟังการเปิดใจก่อนชกของเสกสรร อ.ขวัญเมือง โดยข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ ONE Championship เองครับ โดยรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับ เสกสรรมั่นใจต้านแกร่งเสือแบล็กไม่ยอมลงให้ง่ายๆ คนไม่ยอมคนเสกสรร อ.ขวัญเมือง จอมบู๊สู้ไม่ถอย วัย 36 ปีจากนครศรีธรรมราช ยันลุยบู๊แหลกตามสไตล์ถนัด ปล่อยให้ผลแพ้ชนะเป็นเรื่องรอง โดยพร้อมวัดแกร่ง เสือแบล็กทอพราน 49 มวยกะเหรี่ยงบ้าพลังวัย 29 ปีจากเพชรบุรี ภายใต้กติกามวยไทย 140 ปอนด์ ในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 11/6 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ไปยัง 195 ประเทศทั่วโลก ในวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคมนี้ ตลอดกว่า 2 ปีที่ผ่านมาบนสังเวียนรายการของ ONE เสกสรรพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เรื่องของอายุเป็นเพียงตัวเลข เมื่อเขาบรรเลงเพลงต่อสู้แบบบ้าระห่ำให้เห็นจนชินตา จนก้าวขึ้นมาเป็นนักสู้ขวัญใจแฟนมวยทั่วโลกแบบเต็มตัว พร้อมเก็บชัยชนะได้ถึง 10 ครั้ง จากการชก 13 ไฟต์ พร้อมพิชิตโบนัสไปครองถึง 6 ครั้ง รวมมูลค่ากว่า 5.5 ล้านบาท 5 ล้าน5แสนบาทไม่รวมค่าตัวครับ อย่างไรก็ตามใน 2 ไฟต์หลัง เสกสรรต้องพบกับความผิดหวังติดต่อกัน เริ่มจากพ่าย TKO ยกที่ 3 เอซาเทนพาวจากสหรัฐอเมริกา ในศึก ONE Fight Night 30 เมื่อวันที่ 5 เมษายน 65 ล่าสุดเขาพ่ายให้กับคู่ปรับเก่าอย่างเมืองไทย พีเค แสนชัย ด้วยคะแนนเอกฉันท์แบบสุดมันในศึกภาค 5 และคว้าโบนัส 350,000 บาทย้อนหลังไปครองแพ็คคู่ ในศึก ONE ลุมพินี 11/6 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยเปิดใจว่า ในไฟต์ล่าสุดที่เจอกับเมืองไทย ผมรู้สึกพอใจกับผลงานตัวเองมากครับ เพราะอายุขนาดนี้ยังขึ้นชกได้สนุกและดุเดือด ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว หลังครบ 3 ยกผมก็รู้ว่าคงไม่ชนะเมืองไทยแน่นอน แต่สิ่งที่ภูมิใจคือเราสู้กันเต็มที่ และสามารถทำให้แฟนมวยประทับใจได้ หลังการชกผ่านไป 2-3 วันผมได้รับโบนัสย้อนหลัง รู้สึกดีใจมากครับ เพราะแฟนมวยในโลกโซเชียลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไฟต์นี้มันจริงๆ ซึ่งผมเชื่อว่าพลังแรงเชียร์จากทุกคนมีส่วนสำคัญ ที่ทำให้ผมได้รับรางวัลพิเศษในครั้งนี้ ในวัยเข้าใกล้เลข 4 เสกสรรเผยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษามาตรการชกให้ดีต่อเนื่องได้ในการแข่งขันระดับสูง อย่างไรก็ตามตนพร้อมใช้หัวใจที่แข็งแกร่ง เดินหน้าสร้างความสนุกให้ทุกคนรับชมต่อไป เปิดต่ออีกว่า ทุกครั้งที่ขึ้นเวที ผมเตรียมตัวซ้อมมาอย่างดี ฟิตเต็มร้อยเสมอ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้ว อายุที่มากขึ้นทำให้การออกอาวุธช้าลง เวลาโดนโจมตีก็รู้สึกเจ็บมากกว่าเมื่อก่อน ผมสู้แบบบู๊หนักมาตลอด เข้าใจดีว่าทุกอย่างย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลา หลายคนอาจบอกว่าผมควรเลิกชกได้แล้ว แต่ความจริงเสียงเชียร์ที่อยากให้ผมชกต่อยังมีมากกว่า เพราะแฟนๆบอกว่าพอได้ดูผมขึ้นเวทีแล้วสนุกตื่นเต้นและมีความสุข ผมเลยอยากจะตอบแทนพวกเขาด้วยการสู้ต่อไปครับ กลับมารอบนี้เสกสรรขอเดินหน้าพิสูจน์ความเป็นตัวตึงในพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์อย่างต่อเนื่อง ด้วยการหยุดความร้อนแรงของเสือแบล็กลงให้ได้ โดยพร้อมเดินบุกบู๊แหลกตามสไตล์ถนัด เพื่อให้แฟนมวยได้รับชมไฟต์อันน่าประทับใจอีกครั้ง ด้านเสือแบล็กเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับคืนมา จากการประเดิมชกคิกบ็อกซิ่งเอาชนะคะแนนเอกฉันท์แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน ในศึก ONE ลุมพินี 11/6 โอกาสนี้เจ้าตัวพร้อมหวนบู๊มวยไทย หวังลุยเก็บชัยในรุ่นนี้ต่อเนื่องเป็นไฟต์ที่ 2 ให้ได้ เสกสรรมั่นใจใช้ความอึดต้านแกร่งเสือแบล็ก เสกสรรยอมรับว่าการเจอกับเสือแบล็กในตอนนี้เป็นงานหิน เพราะอีกฝ่ายกำลังกลับมามั่นใจ แถมสภาพร่างกายสดเต็มที่ แต่พร้อมลุยแบบไม่มีแกถอย รับประกันไฟต์นี้ออกมาเดือดแน่นอน โดยเปิดใจอีกว่า เสือแบล็กเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดได้ดี จุดแข็งคืออาวุธหนักและน่ากลัว ไฟต์ล่าสุดเขาทำได้เยี่ยม ทั้งสภาพร่างกายความมุ่งมั่นและกำลังใจทำให้กลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง การเจอกับเสือแบล็กไม่ใช่งานง่ายแน่นอน เพราะเขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดี ทั้งในเรื่องการป้องกันตัวและออกอาวุธ ร่างกายก็แข็งแกร่ง แต่ผมพร้อมปะทะเต็มที่ ผมจะเน้นปล่อยอาวุธเข้าใส่ตรงช่วงใบหน้าเป็นพิเศษ ถ้าเข้าเป้าที่ปลายคางแบบเต็มๆ เขามีสิทธิ์หล่นทันทีครับ ไฟต์นี้นอกจากจะเป็นด่านวัดความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจของเสกสรรแล้ว ยังเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะอีกครั้งด้วย หลังจากพ่ายมา 2 ไฟต์ติด ซึ่งเขาเชื่อว่าความอึดถึกทนตามสไตล์คนไม่ยอมคน จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะพาเข้าเส้นชัย เปิดใจตอนท้ายอีกว่า ไฟต์นี้จะดูเดือดแค่ไหน หรือจะจบอย่างไรก็ยังบอกไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่ารูปเกมจะออกมาสูสี ผลแพ้ชนะพร้อมพลิกได้ทุกหน้า อาจชี้ขาดกันในเสี้ยววินาที ที่สำคัญคือใครถึกและอึดกว่ากัน คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไป หลังจากแพ้มา 2 ไฟต์ติด ถ้าผมกลับมาเก็บชัยชนะได้ จะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้สู้ต่อไปด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ผมพร้อมสู้กับเสือแบล็กให้แฟนๆ ได้ชมไฟต์ที่สนุกแน่นอน ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
มาดูคู่ต่อมากันครับ แสงอาทิตย์ ปรับ mindset ใหม่ พร้อมทุบอาลีคืนฟอร์มเก่ง แสงอาทิตย์ลูกทรายกรองดินกำปั้นดาวรุ่ง ดีกรีแชมป์สากลวัย 21 ปี กลับมาพร้อมความมั่นใจเต็มถัง พร้อมขึ้นชกด้วย mindset ใหม่ ในไฟต์กู้ศรัทธาปะทะอาลีโคยุนชู คู่ชกจอมแกร่งวัย 24 ปี จากตุรกี ที่จะสู้กันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่ง 140 ปอนด์ในศึก ONE ลุมพินี 126 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ไปยัง 195 ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ เริ่มคู่แรก 19.30 น.
แสงอาทิตย์เซ็นสัญญาเข้ามาไล่ล่าความสำเร็จใน ONE และเปิดตัวอย่างสวยงามด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ซูปาเยจัน จากเมียนมา ในศึก ONE ลุมพินี EA เวนที่ 100 เมื่อเดือนมกราคม ก่อนที่ 3 เดือนต่อมาในศึก ONE ลุมพินี 114 แสงอาทิตย์จะหวนกลับมาขึ้นชกไฟต์ที่ 2 พบกับมวยเจนเวทีอย่างเสือแบล็กทอพราน 49 ที่ฟอร์มก่อนหน้านี้แพ้ติดโตกันมาถึง 3 ไฟต์ โดยกระแสก่อนเกมนั้น แทบทุกคนต่างมองไปในทางเดียวกัน ว่าแสงอาทิตย์จะคว้าชัยได้ไม่ยากเมื่อได้เจอกับเสือแบล็กที่ขึ้นชกกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกใน ONE แต่ปรากฏว่าเกมจบลงแบบพลิกล็อก เมื่อเสือแบล็กจัดการอัดสองนับแสงอาทิตย์ในยกสุดท้าย คว้าชัยไปด้วยคะแนนเอกฉันท์เหนือความคาดหมาย ซึ่งเขาออกมายอมรับข้อผิดพลาดของตนในไฟต์นั้นอย่างตรงไปตรงมา เจ้าตัวได้เปิดใจว่า ข้อผิดพลาดในไฟต์ล่าสุด มาจากการที่ผมกดดันตัวเองมากเกินไป ว่าจะต้องชนะให้ได้ เพราะผมซ้อมมาอย่างหนัก และรู้สึกว่าทุกคนต่างคาดหวังให้ผมทำผลงานออกมาสวยที่สุด จนพอขึ้นชกจริง กลับเกิดอาการเกร็ง ออกอาวุธไม่เป็นธรรมชาติทำไม่ได้ตามแผนที่วางไว้ แล้วยิ่งพอมาเสียนับ ยิ่งทำให้ผมลนลานหนักกว่าเดิม จนกลายเป็นพลาดเสียนับซ้ำอีกครั้ง แม้จะผิดหวังกับความพ่ายแพ้ แต่ผมไม่รู้สึกท้อเลย เพราะยังได้กำลังใจล้นหลามจากครอบครัวและแฟนคลับทั่วประเทศที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจ ส่วนเสียงวิจารณ์ ผมก็เปิดใจอ่านเหมือนกันครับ เพราะถือว่าเป็นประโยชน์ทำให้ผมเห็นจุดบกพร่องของตัวเองเพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนาต่อไป การกลับมาครั้งนี้ของแสงอาทิตย์ บอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะได้คำแนะนำจากพี่เขยสุดที่รักอย่างรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์แล้ว ยังได้ข้อคิดโดยตรงจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ญาติทองอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้น้อมรับทุกคำสอนมาปรับใช้ในการเตรียมความพร้อมสำหรับไฟต์สำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วย เปิดใจอีกว่า พี่รถถังบอกว่าข้อผิดพลาดในไฟต์ล่าสุดคือคิดเยอะเกินไปเวลาจะออกอาวุธ เขาแนะนำว่าไฟต์นี้ให้ผมปล่อยอาวุธตามธรรมชาติ ห้ามเกรงหรือกังวล อยากออกอะไรก็ปล่อยไปเลยครับ ผมตั้งใจจะนำสไตล์การเดินชนแบบพี่รถถัง มาประยุกต์ใช้ในรูปแบบของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่การเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าแลก แต่จะมีจังหวะและแผนในการรุกและรับอย่างชัดเจนระหว่างการเดินเข้าหาคู่ชก และเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้พบกับบอสชาตรี ซึ่งผมได้รับคำแนะนำดีๆ กลับมาด้วย บอสบอกว่า ในไฟต์ล่าสุดผมขึ้นไปชกโดยลืมสิ่งที่ถนัดที่สุด คือการออกหมัด ซึ่งเป็นเรื่องจริง เพราะตอนซ้อมผมเน้นเตะเยอะจนแทบไม่ได้ซ้อมหมัดที่เป็นอาวุธหลักของตัวเองเลย ไฟต์นี้ผมจึงปรับสมดุลการซ้อมใหม่ ให้ครอบคลุมทั้งหมัดและเตะตามที่บอสแนะนำ นอกจากนี้บอสชาตรียังย้ำให้ผมมั่นใจในพลังหมัดของตัวเอง และบอกว่าเขาไม่ได้ผิดหวังที่ผมแพ้ในไฟต์ล่าสุด เพราะความพ่ายแพ้คือประสบการณ์ที่จะทำให้เติบโตขึ้น แสงอาทิตย์ปรับใจใหม่ไม่กดดันตัวเอง ภารกิจกู้ศรัทธามหาชนของแสงอาทิตย์ จะต้องพบกับคู่ชกสายแข็ง เจ้าของสถิติชนะ 15 จาก 18 ไฟต์ตลอดอาชีพ อย่างอาลี ที่เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี 100 ด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์โยตะชิเกโมริจากญี่ปุ่น ในกติกามวยไทย และไฟต์นี้จะได้สลับมาวาดลวดลายในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ตัวเองถนัดเป็นครั้งแรกบนเวทีแห่งนี้ ไฟต์นี้แสงอาทิตย์ยืนยันชัดเจนว่าจะเลิกกดดันตัวเอง โดยพร้อมโชว์สไตล์การชกในเวอร์ชั่นใหม่ที่ผ่อนคลายแต่แฝงด้วยความอันตรายมากกว่าเดิม เพื่อกลับมาเก็บชัยชนะและเดินหน้าสู่การไล่ล่าความสำเร็จบนเวทีระดับโลกต่อไป เปิดใจตอนท้ายอีกว่า อาลีเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ครบเครื่อง จุดเด่นของเขาคือการใช้หมัด คล้ายกับผม แต่ผมมั่นใจว่าหมัดของผมเร็วกว่า ถ้ามีจังหวะแลกหมัดกัน ผมอาจจะเห็นช่องและกดเขาได้ก่อน และที่สำคัญ ผมจะไม่คิดเยอะตอนออกอาวุธแล้ว ผมปรับวิธีคิดมาใหม่ว่า ถ้าออกอาวุธพลาดก็ไม่เป็นไร แค่ออกใหม่ให้โดนเท่านั้นก็พอ ไฟต์นี้ผมเชื่อว่ารูปเกมจะสนุกกว่าที่ผ่านมาแน่นอน เพราะผมจะเลิกกดดันตัวเอง ขึ้นไปชกด้วยความสุข ทุกคนจะได้เห็นผมออกอาวุธมากขึ้น สุดท้ายไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็เป็นเรื่องของกีฬา แต่สิ่งที่แฟนๆคาดหวังได้คือเห็นผมพัฒนาและเติบโตในทุกครั้งที่ขึ้นชก ผมสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาจนกว่าจะถึงวันที่เฉิดฉาย หวังว่าทุกคนจะติดตามและส่งกำลังใจให้ผมจนถึงวันนั้นครับ ติดตามแสงอาทิตย์ vs อาลีศึก ONE ลุมพินี 126 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีราม